โลกแห่งคอมเมนต์ เจ ดับเบิลยู สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความในกลุ่มของ Amazing World Culture Club เกี่ยวกับเรื่องของศรีเทพ โดยมีข้อความว่า ความเคลมของเขมรเรื่องศรีเทพ เขมรเอาปากกามาวงไว้ ตรงไหนมีคำว่าเขมร คือแปลว่าเป็นของเขมรหมด มันเป็นความสักแต่อ้าง ด้วยการ search คำ ใช้ keyword ขแมร์ เจอตรงไหนวงตรงนั้น โดยไม่สนใจ แม้แต่จะอ่านว่ามันเกี่ยวอะไรกันไหม ถ้าอ่านดูคำอธิบายในเว็บของยูเนสโก เขาก็เขียนไว้อย่างชัดเจนแล้วว่า มันเป็นโบราณสถานสำคัญของวัฒนธรรม ทวารวดีตั้งแต่ย่อหน้าแรก เป็นศูนย์กลางการค้ามาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อน จนถึงยุควัฒนธรรมเขมรในศตวรรษที่ สิบสาม แปดร้อย กว่าปีก่อน หมายถึงวัฒนธรรมเขมรเข้ามาในยุคปลายของศรีเทพ ก่อนที่เมืองศรีเทพจะล่มสลายลงเท่านั้น ดังนั้นเขมรจะเอามาอ้างเหมารวมกันกับวัฒนธรรมทวารวดี ที่มีมาก่อนไม่ได้ นอกจากนั้นยูเนสโกได้อ้างอิงถึงจารึกหมายเลข เค เก้าเจ็ดแปด ถูกบันทึกเป็นอักษรปัลลวะ ย้อนหลังไปถึงศตวรรษที่ หก ซึ่งในคำอธิบายกล่าวว่าศรีเทพพัฒนาขึ้นในยุคเดียวกันกับอาณาจักรฟูนาน เจนละและศรีเกษตร ส่วนเรื่องวัฒนธรรมเขมรนั้น เข้ามามีอิทธิพลเพราะศรีเทพเป็นศูนย์กลางทางศาสนา รับและส่งวัฒนธรรมทางศาสนา เช่น พุทธทวารวดีจากภาคกลาง ศตวรรษที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ฮินดูจากเขมรโบราณ ในศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม และพุทธมหายานจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วัฒนธรรมเขมรเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่ทั้งหมด และเข้ามาเพราะศรีเทพเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรม แถมเขมรเข้ามาก็ในช่วงปลายแล้ว พอเขมรเสื่อมลง สุโขทัยก็ขึ้นมาเป็นศูนย์กลางแทน ตามมาด้วยการก่อกำเนิดอาณาจักรอยุธยา ทำให้ศรีเทพ เสื่อมและถูกทิ้งร้างไปในที่สุด เขาก็เขียนไว้ชัดนะ แต่เขมรจะเอาก็จะแถมั่วเอาจนได้ โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า จริงๆเขมรไม่มีศิลปะทวารวดีเลย เขมรเพิ่งมาอยากเป็น มีศิลปะทวารวดีเพราะจะเคลมชุดไทยของคนไทยค่ะ ในแผ่นดินเขมรไม่เคยมีศิลปะทวารวดีของคนไทยเลย เขมรมีแต่ศิลปะแบบขอมวรมันหรือแบบขอมบายน ไม่ว่าจะนครวัดหรือนครธม ซึ่งทั้งหมดเป็นแบบศิลปะขอมบายน และเขมรก็ไม่มีศิลปะแบบฟูนันด้วย ศิลปะแบบฟูนันคือศิลปะแบบจามปาของชาวจาม ที่เป็นคนกลุ่มน้อยที่ไร้ชาติเพราะรบแพ้ veitnam สรุปเขมรไม่มีศิลปะใดๆเลย คือว่างเปล่า เลยต้องเคลมวัฒนธรรมของไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เยอะด้วยนะครับ ไอ้พวกนี้บอกว่ามีคำว่าขแมร์ยี่สิบแปด ครั้งแหม ไม่อ่านเลยว่าเขาเขียนว่าอะไร แค่ search หาคำนั้นเอง โคตรจะช่วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มันไม่อ่านรายละเอียดตั้งแต่เริ่มต้นเลย เขมรขี้เคลมหน้าด้านสุดๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เมนมันหลอกพวกเดียวกันได้ เพราะชนชาตินี้ไม่มีสติ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มันมีปัญญาทำได้แค่นี้แหละ ไม่งั้นจะได้เป็นเขมรแบบปัจจุบันนี้หรอ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขมรอ่านอิงไม่แตกมันเขียนว่า before Khmer หมายถึงมีมาก่อนพวกเขมรโบราณ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่รู้มี ถ้าเอ่ยถึงชื่อกรูก็คือของกรูทั้งหมดแหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถูกต้องเลยครับ บ่งบอกได้ว่าเขมรอ่านหนังสือไม่เกินหนึ่งบรรทัด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันรู้นั่นแหละ แต่มันจะหลอกคนไม่รู้โดยเฉพาะคนในชาติของตัวเอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มันไม่อ่านหรอกครับ คนพวกนี้มันเรียนรู้ด้วยการดูภาพอย่างเดียว เหมือนพวกลิงอุรังอุตัง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ต้องทำเป็นรูปแผนภูมิเขมรไม่เน้นอ่านเน้นตีความจากรูปภาพ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันเอาไว้หลอกคนในชาติที่โง่ๆของมันเอง ตรงไหนมีคำว่าเขมรก็คือเขมร แปะธงก็เป็นเขมร โง่กับสมว่าเป็นเขมรเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยากรู้แค่ว่าวัฒนธรรมเขมรมีอะไรบ้างที่จัดไทย จัดงานกันโครมโครมส่วนมากเกี่ยวข้องกับศาสนาและประเพณีท้องถิ่น ส่วนของเขมรไม่มีเลย เขมรอ่านปฏิทินไทยไม่ได้ด้วยซ้ำ เช่น ข้างขึ้นข้างแรมวันเพ็ญ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เมนสมองปัญญาอ่อนอ่านได้แต่ขแมร์ ข้อความอื่นอ่านไม่ได้เลย ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เขมรรับไม่ได้หลังเมืองโบราณศรีเทพจ่อขึ้นมรดกโลกแถมยังเก่าแก่กว่านครวัด เรียกได้ว่าอกแตกกันเลยทีเดียวนอนร้องไห้กันเลย ตอนนี้ไปครึ่งประเทศแล้วสำหรับชาวเขมรที่ทันทีที่อุทยาน ประวัติศาสตร์ศรีเทพของไทย เตรียมขึ้นมรดกโลก ชาวเขมรก็ไม่ยอม พร้อมก๊อปปลูกเครื่องถ่ายเอกสารลุยเคลมแบบต่อเนื่อง ล่าสุดโซเชียลเขมรเดือด หลังได้ข่าวว่าไทย เมืองศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์กำลัง จะขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก แถมยังคาดว่ามีความเก่าแก่กว่านครวัด ของเขมรหลายร้อยปีทำเอาชาวเขมรต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมาย และไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย คอมเมนต์แรกบอกว่า โอ้โห คนไทยสุดยอดรู้จักพัฒนาใช้ปูนกับดิน ซึ่งหาได้ง่ายเอามาทำที่ไหนก็ได้ เลยมีวัฒนธรรมเต็มไปหมด แต่เขมรสร้างอะไรไม่เป็นสักอย่าง ขนาดงานปั้นก็ยัง หลอนได้ขนาดนี้ดูไม่ได้เลย อายชาวโลก จะให้ไปตัดหินเอามาทำก็ไม่เป็น ขนาดบูรณะนครวัดเขมรมันยังทำเองไม่ได้ จะผลิตปูนเองก็คงจะยาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขมรอกจะแตกตายแล้ว เมื่อเห็นเรื่องนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นมรดกโลกที่ไม่มีการทุบและแกะสลักใหม่เข้าไป เหมือนนครวัดของเขมรด้วยนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเดี๋ยวเขมรจะบอกว่าศรีเทพเป็นมอญไม่ใช่เสียม ท่าไม้ตายของเขมรเขา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสมควรได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลกก่อนหน้าตั้งนานแล้ว เพราะเป็นอันดับหนึ่งในภูมิภาคนี้ ยิ่งใหญ่กว่าเขมร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนเขมรควรหยุดหลงตัวเองได้แล้วนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า การสร้างปราสาทด้วยหินต้องใช้แรงงานทาสอย่างหนักกว่าจะสร้างเสร็จ การสร้างด้วยอิฐคือการพัฒนาภูมิปัญญา ไม่ต้องหาแหล่งหินสร้างได้ง่ายกว่า ไม่ต้องใช้แรงงานทาสหนักเหมือนปราสาทหิน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าเมนบอกว่าทวารวดีศรีเทพคือมอญให้ตอบเมนปัญญาอ่อนไปว่า คนไทยภาคกลางก็ลูกผสมไทยมอญจีน ทั้งสุพรรณบุรี กาญ กรุงเทพ ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ไทยมอญจีนทั้งนั้นครับ อาณาจักรโบราณในไทยและสมัยนั้น ประชากรเขาเป็นล้านล้านคน หายไปไหนกัน สรุปว่าไม่ได้หายไปไหนครับ เขากลายร่างเป็นคนไทยเป็นบรรพบุรุษของไทยในปัจจุบันครับ คนมอญ บอกเมนกันด้วยนะครับท่าน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ประเทศอะไรเนี่ย หน้าด้านหน้าทนบอกตรงๆว่าอายแทน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อิฐคือนวัตกรรมนะ พื้นที่ตอนกลางของสยามไม่มีหินเป็นที่ราบดินตะกอน วัสดุที่ทดแทนก็คืออิฐ ที่ต้องใช้ภูมิปัญญาในการสร้าง มานะ ต่างจากเขมรที่พอชนชั้นปกครอง อังกอร์ ละทิ้งนครวัด เขมรผู้เป็นทาส สร้างอะไรไม่เป็นอีกเลย ภาพวาดเมืองละแวก ต่างจากอยุธยาลิบลับ วังเป็นแค่ศาลาเครื่องผูก คล้ายๆเพิงหมาแงน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สร้างจากอิฐนะเขมรไม่ใช่สร้างจากหินฉะนั้นคนละกลุ่มผู้สร้าง อย่าโยงถึงเขมรนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตอนนี้ในกลุ่มของเขมรบอกว่าทวารวดีเป็นของเขมรแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อินเดียต้นตอแท้ๆ มันยังเถียงเลย ปล่อยไปเถอะหลุมดำอาเซียน แต่งนิทานครื้นเครงกันเองในกลาสุดท้าย ก็ย้อนเข้าตัวหมดแหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขมรทำไมไม่เอาขอทานเขมรขึ้นเป็นมรดกโลกด้วยล่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่มีต้องสร้างเอง อย่าอยากได้มันน่าอาย ที่เขมรมีอยู่ก็ไม่ได้สร้างเอง เป็นได้แค่ผู้ครอบครองเท่านั้นอย่าเคลมจ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สุดยอดของสุดยอดครับ เครมโบเดียจ่อยไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ศรีเทพของไทยเก่าแก่กว่านครวัดนะจ๊ะเขมร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พวกมันไม่เจริญหรอกเพราะจมอยู่กับอดีตแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไปมาแล้วค่ะ เดินดูรอบๆรู้สึกขนลุก เหมือนมีคนจ้องมองตลอดเวลาเงียบสงบมาก เดินไปเจองูหลายตัว อยู่รอบพอ เจอคนก็หลบหายไป เดี๋ยวมันก็บอกว่าเพชรบูรณ์เคยเป็นประเทศของมันมาก่อนอีก หน้าด้านซะขนาดนั้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สุดยอดเลยประเทศไทย เดี๋ยวคอมเมนต์บอกไปแกะสลักแป๊บนึงก่อนนะจ๊ะ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ